สวัสดีนะครับวันนี้เสาร์วันที่ 10 เมษายน 2568 พบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับคำแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะครับ งัวเข้าสนามหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับ มีพ่อค้านะครับพ่อค้าหลายกับงัวนะครับ เบิ่งนะ รอยเนื้อรอยสินเป็นยังไงนะครับ วันนี้บรรยากาศก็เอื้อยๆนะครับ ในหอยเพิ่นว่ารูปแล้วรูปอีกรูปแล้วรูปอีก ตะกี้ ลูกทีมลูกน้องบักหลายนะ ลูกทีมลูกน้องบักหลายทุกมื้อนี้นะครับเหลือตัวเปล่า ลูกน้องหนีเบิดนะครับลูกน้องบ่ได้เงินนะครับ มานำกันบ่มีบ่ได้ส่วนแบ่งนะครับ พากันหนีไปเฮ็ดอย่างอื่นหมดแล้วเนี่ย ให้หอยเพิ่นเว้าเองนะบ่เป็นผมเว้าเด้อ ครับ งัวเข้าสนามบางนะครับ ให้ห้อยหนาใหม่ๆแทบบ่เห็นนะครับให้ห้อยหนาเก่าก็เริ่มหายหน้าหายตาไปนะครับ ครับ รอยเนื้อก็เอื้อยๆนะครับ รอยเนื้อก็ขายยากคือกันนะครับ รอยเลี่ยงแบบนะครับนิ่งนะครับ ก่อนสงกรานต์นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะงัวกันหน่อยนะครับ งัวเข้าสนามหน่อยนะคนซื้อกันหน่อยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ยืนเบื้องหน้ากันสะโดสะเดงสินะครับ ให้ห่างกันยางชิวนะ ให้ห่างกันยางชิวนะครับบ่ฟ้าวนะครับซื้อแบบบ่ฟ้าวนะครับ ครับ สองตัวนะครับ สูง135นะครับมีเนื้อมีหนังอยู่นะครับสองตัวขายคู่กันนะครับสองตัว ในห่างมาให้30,000นะครับตกตัวละหมื่น กว่านะครับ
เบิ่งอ่านเบิ่งเอาตัวไหน พิจารณา
ใจเฮาบ่ถึงใจเขา
นี่ ซื้อได้จักตัวกันนะตัวละหมื่น
โอ้ยคนขายว่างหันว่าเนื้อตัวละ 3,600 นี่ จะมีอะไรใหญ่ๆไม่ผู้ซื้ออะไรผมขายแม่
ในห่างเราซื้อขายนะครับขายบอกติดมือนะครับ ขาย13,000ใส่แบบนี้ นะครับ ใส่145บวกนะครับ แบบ17,000 18,000ขายยากนะนะครับขาย13,000ขายถิ่มเลยนะครับ แต่ในห้อยในห่างก็ยังว่าติดมือนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาง่วมันลงนะครับง่วมันถึกนะครับ บักคู 6,500 สันนะ สูง120บวกนะครับ เปิดมา 6,500 มันมานะครับ ยิ่งใกล้สงกรานต์นะครับยิ่งราคายิ่งถอยนะครับ นานทางนั้นเพิ่นได้ขายกันอยู่ตอนไหน เป็นหาเล่มกันบ่ แม่ลูก 14,500 แม่ลูกลูกผู้ครับ
ครับผม
14,500แม่สูง135ดอกนะครับ 14,000น้องคมละ 14,000 ครับ 14,500นะครับ งัวผอมนะครับ งัวสากงัวโค้งนะครับ
บ้านหนองอันเดินคุณรังแดง
ครับ เถือกแห้งเนี่ย เป็น งัวจอย มาให้กันแล้วครับเรียก 7,000 นะครับ วัวผอมวัวโค้งสูง130บวกนะครับ วัวผอมวัวโค้งสูง130บวกนะครับ ในห้อยมาให้ราคากันนะครับ 7,000นะครับเลย ครับ เอาราคานี่เพิ่นให้กันนะครับ ครับ เมื่อนี้เอื่อยนะครับนิ่งแห้งนะครับนะครับนิ่งอีหลีนะครับ แห้งนิ่งนะครับวันนี้นะครับ ว่าติดมือนะครับ ถามกับว่าถามหลายดอกพี่น้องนะครับ พ่อค้ากับว่ามีแห้งไปส่งดอกนะครับ
ก็ได้ไปตลาด
งัวมันถือแห้งกำไรก็แห้งบ่มีนะครับ ค่าน้ำมันกับบ่พอนะครับ เมื่อยนะครับ โอ้นะครับ สู่เทวดาบ่ได้นะครับเทวดา ยืนหาเล่มนะครับ พอได้อยู่นะครับ นะครับ ในห่างกับต่อราคาแบบชิวๆนะครับยืนแบบใจเย็นแห้งนะครับ ครับ เบิ่งกันนะครับ ได้กันดีๆได้ปะ แม่ลูกสูง140นะครับลูกกับโตอ้วนนะครับ
หาเนี่ยไหน ขาสงกรานต์
ครับหลอด
เลี้ยงแล้ว
ในห่างมาให้หลอด20,000เนี่ย ให้มาแล้ว18,000นั่นนะครับท่วม 18,000ในห่างเป็นให้ราคาครับ ปุ่นนะครับ145บวก 18,000จบครับ แม่ลูกนะ คมไปถึง20,000นะครับ ได้กันแล้วนะครับ ไปยางหาเลาะเบิ่งกันนะครับ ยางหาเลาะเบิ่งกันนะ งัวเลี้ยงเป็นไงนะครับ โอ้นะครับ งัวเลี้ยงเป็นยังไงเนาะงัวเลี้ยงนะ งัวเลี้ยงงัวงามเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
ได้ไปจักตัวครับวันนี้
สามครับผม
สาวๆน้อยๆงามๆแบบนี้จักบาทครับเนี่ย
แม่น ตัวนี้13,500
13,500นะครับเครื่องดำๆนะครับ สูง125บวกนะครับ ขวัญจับดีนะครับขวัญอยู่หมองนั่งครับนะครับ ขวัญจับดีนะครับดูดีนะครับ เมื่อนี้ภาพไม่ค่อยชัดปานไหนเพราะว่าเอาโทรศัพท์เก่ามานะโทรศัพท์ไม่พัง <laughs> เล่นเกมหลาย โทรศัพท์พังเลยนะ เมื่อนี้ก็ภาพไม่ค่อยชัดปานไหนนะครับ ครับ แม่นจะบาทครับ
แม่นั่น15,500
15,500ครับ 15,000
แม่นี่22,500
22,500นะครับงาม ครับ22,500นะครับ สูง135บวก140ครับเครื่องดำๆนะครับ อ่ะนะครับ ราคางัวเลี้ยงงัวขายงัวเลี้ยงงัวสะงัวงามนะครับ เศร้ากว่านะครับ ครับ
หูนิสัยดีเพิ่นนั่นนี่
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083 นะ
083
947
947
0615
0615นะสนใจโทรมาสอบถามครับ อ้อยลันกาฬสินธุ์นะครับ เอานะครับ สาวน้อยๆนะครับเอางัวเลี้ยงนะครับ นะนี่แบบนี้15,000นะครับ สูง125บวก130ครับ15,000นะครับเครื่องดำๆแบบนี้นะครับ ราคาเปิดนะครับราคาเปิดต่อรองเอานะครับ ต่อรองเอานะครับ มื้อนี้มีแต่ได้ห้อยนะครับยืนเบื้องหน้ากันนะครับ งัวกับโล่งโล่งมื้อนี้นะครับ ส่งบ่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าโทรศัพท์มันพังนะครับ ครับ โทรศัพท์ เล่นฮ้อนเครื่องฮ้อนแห้ง <laughs> นะครับหน้ากากเปิดเลยนะครับ กาวเสื่อมนะครับ เบิ่งนะครับ โคมนี่ขายเป็นเนื้อนะครับ
มีเบียร์มาบ่จ่ายเงินเด้อ
18,000
อันบ่มีเบียร์เอา
140บวกนะครับ145นะครับ แม่ลูกนะครับ